สบายดีน้องพี่แมงพี่น้องน้องมืนหนีกันยินดีตอนทับพี่น้องน้องมาสุกุสุโคเด้อเข้าชุดสองชากันบานาแสแนวน้องพี่น้องน้องมืนหนีพอกันมากครับหาน้องพออเนาะเฮ้ยพอยเซาพอยพอยน้องพี่น้องเนาะยาฮู้การมืนหนีกันสิภาพี่น้องมากินอ่ะพอยลูกมะกอกมะกอกหรือว่ามักสมม่เนาะภาษาลาวบรรทัากับมักสมม่นั่นเองน้องพี่น้องเนาะมักไงไงพี่น้องเลยนี่ มหมักง่ายวะพี่น้องมากินโสมดีกว่าร่างเลิกงานนะพี่น้องเนาะมากับน้องเห็ดงานอยู่ต้องการเนี่ยนะพี่น้องมเด้อแสบแสบเด้อพี่น้องลงมือเลยหิวแล้วพี่น้องเอ้ยยังพลได้กินเข่าสั่อ่ะปล่อยลงมือกินหอมมากเลยค่ะแจวประเดกเนาะประเดกแปลว่าปลาลาค่ะอ่าว้าวอย่าประเดกใช้มือไม่ได้เดี๋ยวลงมือเลยจิ้เล็ก <laughs> วันนี้เราจะพามาคุยเรื่องพี่น้องนะคะอืมป้าโอ๊นโดนมือป่ะน่ะไม่โดนจ้ะมันเพ็ดเนาะพี่น้องเพ็ดเพ็ดล้ะกับ มันสีออกแบบว่าสมมตมันหวานใช่ไหมพลอยใช่รสเป็นยังไงบ้างสีฝาดฝาดมันฝาดฝาดมันสีฝาดฝาดเราก็เวลากินน้ำตาลลงไปมันจะหวานหวานนิดนึงเนาะพี่น้องเวลากินหนามนะมาไม่หวานวุ้ยไวนเปิดห้องนะคะไอ้วนก็เลยข้าวนิดนึงมันไม่ไดกล้ามมันร้อน ทำงานมาเน,นี่ยก็ต้องเติมพลังค่ะกำลังเลิกงานกันน้องพี่น้องน้องแล้วกันชวนมูมัน่ายคลิปน้ำน้องพี่น้องถ้ากั็เลิกงานแต่กับว่าให้ได้กินข้าวมากินสมเลยแบบนัดกันแบบเอ็งมีเพราะเขาเลิกงานในวน้องไ,ได้แบบว่าไถ่ายคลิปโดนด้วยไะไรที่ลเลิกตรงกันเราพี่น้องนอ้องมันดุดกับบทตรงกันได้เลิกงานกับบทซ้ำกันเราพี่น้องหนูซ้ำไม่ค่อยออกคนะ่ะ <laughs> ออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะพี่บอกว่าเรานานๆจะได้เลิกงานพร้อมกันแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปด้วยกันเพราะว่าเวลาเราไม่ตรงกันอ่าปกติเราจะไปหาหนอไม้มาแกงกินอันนี้เลิกงานมือทุกวันเนี่ยไม่มีเวลาไปละวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะคะแล้พม่นอง ตอนแรกเขาจันว่าซิลไายคลิปอยูอ่ทางนอกนอกอยู่บรรยากาศแค่ตรงหน้าแล้วแต่บรรยากาศดีอุ้ยพอกินน้ําแล้วหวานเลยนะคะแม่นอนพี่น้องเวลาเขากินมักหม้อเน,นะนานนะตอนแรกมันก็สีฝาด่แต่เวลาเขากินน้ำมันมันจะมีความหว,นะวานเนาะมันหวานในลิมนะพี่น้องเนๆะสมหม้อเพชรพี่น้องเอ้ยหวานเขาจันเจ็บปากเนานะเจ็บปากข้างๆ ไายพลยนจะเป็นคนล่าเพื่อน่ะเป็นคนไทยกับคุยกันอ่ะพูดเรื่องแน่พูดเรื่องแน่พี่น้องว้าว <Wow. S 1> ฟังออกเป็นบ้างค่ำเนาะมาเห็ดคลิปนำกันพี่กัดไม่ไหวแลยว่ามันแข็งเอามีดดีกว,ว่า และะ้วกาจั่นกะกะคลิปนี่แกจะฝากให้พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจสุ้ปจันเนาะสุดจันกะบเบาบุาอคอยเก่งปันได้นาะพีน่นอ้องเพราะว่าอายในบุคอยอายขี้อายเนาะอีสานกันเหนือมาผสมกันได้นะคะเ <c oughs> ่อเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราสองคนเนาะ โดนโดนได้มากเฮ็ดคลิปน้ำกันเทนึงมึงผีดกับพี่จันแกเฮ็ดผู้เดียวาแล้พี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกนะคะพี่จันไม่ชวนค่ะพี่จันกลัว่าหนูจะสวยเกินไปสวยกว่าพี่จันเขาก็เลยไม่ชวนหนูมาแต่จริงๆหนูก็รู้ตัวเองนะคะว่าหนูไม่สวยเพื่อนกันเลยบอกชวนมาแต่น้อยใจอยู่นะคะแต่น้อยใจอยู่นะคะ คิดบอชวนมาเลยค่ะแซ่บ,บ <c oughs> อร่อยค่ะถ้าวา่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะผมมียังไงนอ้๊อคเคนๆในอ้ยของเขาสองคนกับเฮ็ดคลิปกับกับบุคอยเกง่งบันไดนอ้๊อพี่น้องเนาะ๊อพี่ผาดป,ประการใดแบบบ่บมวลแบบบ่บถึกอกถึกใจกับขอโทษขออภยัยพี่น้องอยังไงเด้อเนาะกับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งน,นอกะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะพ่อยแล้วก็จันนอแล้วก็สำหรับคลิปนี้กับการสิ้นจบของแกงเท่านีเนาอพี่นอกะบายบายพอกันคลิป้ะ